ครับสวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วเด้อครับวันนี้ที่มาถักไอ้ห่วงตะกรุดให้เบิ่งครับ นี่ครับ ผมสิถักห่วงหม่องนี้ครับ ห่วงแบบสามชั้นนะไหมครับ ห่วงตรงกลางครับเพราะว่าเป็นของลูกค้าครับก็สิเฮ็ดเป็นห่วงหม่องนี้ครับ หม่องนี้ก็ไว้ปกติครับเฮ็ดแค่หม่องกลางนี่ครับ มาเบิ่งกันครับว่าจะเฮ็ดแบบใดครับผม ถักห่วง ถักห่วงแบบสามชั้นนะครับแต่ว่าเฮ็ดใส่ตะกรุดเด้อครับผม มาเบิ่งกันครับ ครับผมก็สิมาขึงเสือกแบบนี้แหล้วครับใส่กระป๋องแปะ เฮ็ดสั้นแรกก่อนครับ อันแรกผมจะเอาจากใหญ่ๆจักหน่อยครับ สีเอาสีดำก็แดงครับ ทักก็คล้ายๆทักกรอบพระแล้วครับ สลับกันไปสลับกันมาครับไฟครับไฟ ถอดไปครับ นี่ครับมันติดถัก ใส่หม่องกลางแล้วครับ ครับหลังจากถักแล้วผมก็สิมา มัดใส่แล้วครับ ครับมัดที่กลางสิครับ ครับได้ละสั้นแรกครับต่อไปผมก็จะเฮ็ดสั้นที่สองครับสั้นที่สองก็จะเฮ็ดน้อยลง ครับ ครับบาดนี้ผมก็มาถักสั้นที่สองครับ อันที่สองก็ถักคือเก่าแล้วครับแต่ว่าถักมันน้อยลง ให้เป็น ครับมามัดชั้นที่สองครับ นี่ครับแล้วก็ผมจะเฮ็ดชั้นที่สามครับชั้นที่สามก็สิมีห่วงนำครับ อันที่สามผมก็ติถักอันนี้ครับ อันที่สามผมติถักลายแบนครับ ลายแบนธรรมดานะ นี่ครับชั้นที่สามที่มาทาบมองนี้ครับ ปรึบปรึบปรึบโอ้ยอีกยาวไกล ครับถักแล้วเหรอครับ ก็มา มัดใส่คือเก่าครับ นั่นได้สามชั้นแล้วครับ นั่นครับ ต่อไปก็เหลือเฮ็ดห่วงก็เสร็จครับ เป็นสามชั้น มีชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามครับ ครับผมก็สิมาถักห่วงบัด ห่วงก็บ่ต้องใหญ่หรอกครับ ห่วงก็ถักลายแบนคือเก่านั่นล่ะ หลังจากนั้นก็มามัดครับให้มันเป็นห่วง มัดให้เป็นห่วง นี่ครับเป็นห่วงครับ ครับก็สิออกมาเป็นรูปแบบนี้แหละครับมีสามชั้นนะครับชั้นแรกก็ ถัก ถักอันใหญ่ครับ ถักอันใหญ่แล้วก็ย่อส่วนลงมา แล้วก็อันนี้ก็ถักลายแบนธรรมดาครับ สรุปแล้วครับ ถักใหญ่ถักขนาดลงมาตามขนาดมันครับ มันก็สิเป็นสั้นนะสิครับ ครับ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือถักลายแบนแล้วก็เฮ็ดเป็นห่วงครับ ครับ นี่ครับเราก็สิได้แนวห้อยวัตถุมงคลตรงกลางครับผม ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม สวยงามเลยครับ ครับ วันนี้กะมีแนวมาเฮ็ดให้เบิ่งแค่นี้แหละครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ อยู่ดีมีแฮงสุขคนครับ